来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テケテケテッテンテンピーピピピプペポガッチャモ夢の爆弾打ち明けろお日様ニカニカ。
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
คนต่อไปค่ะ
ปากอะไรของมันเพลง
ขอสามคำให้พี่เพื่อนค่ะ
เอาแล้วเหรอ เอายัง ที่บ้านแก่เกินวัยอันควร
วุ้ขอสามคำให้พี่เพื่อนค่ะ
เอาใหม่เถอะ
ฮัลโหลพี่เพื่อนจิ๊บนะคะสำหรับ3คำที่จะฝากให้พี่เพื่อนก็คือแล้วเจอกันโชคดีนะคะพี่เพื่อนบ๊ายบาย
ขอสามคำให้พี่เพื่อนค่ะ
เอ็นดูน้อง เอาสไตล์เหมียวสิ
ขอสามคำให้พี่เพื่อนค่ะ
อย่ากลับมา
ขอสามคำให้พี่เพื่อนค่ะ ขอสามคำให้พี่เพื่อนค่ะ
แป๊บหนึ่งงง
ขอสามคำให้พี่เพื่อนค่ะ
สามคำให้พี่เพื่อนค่ะ
เหนื่อยแล้วค่ะ
เก็บมันเอาไว้ ฝังลงในใจเพื่อจดจำความอบอุ่น เก็บมันเอาไว้ บันทึกทุกนาทีที่ผ่านไป ให้ยังคงอยู่ เมื่อเวลาที่สองเราห่างกันไป นั้น อยากให้เธอยังรู้สึกว่ามีฉัน ใกล้ๆเธอ ใกล้ๆเธอ